อัสสลามุอะลัยกุมค่ะน้องๆ Hi วันนี้พี่เอดาจะมาสอนภาษาอังกฤษนะคะ พี่เอดาจะมาสอนประโยคพื้นฐานเลยคำว่า How are you? How are you แปลว่าอะไร แปลว่าสบายดีไหมนะคะ How are you เนี่ย เวลาฝรั่งมาถามว่าสบายดีไหม มันไม่ได้มีแค่ว่า how are you นะคะ มีทั้ง how's it going? How are you doing? เวลาฝรั่งถามว่า how are you doing? อย่าไปตอบว่า I'm reading ไม่ได้นะคะ ผิดนะคะ มันแปลว่า how are you นะคะ ซึ่งเวลาจะตอบเนี่ย เด็กไทย100%เลยนะ โดนแบบฝังหัวมาว่า I'm fine, thank you, and you? เออใครเป็นบ้าง ไม่ได้นะคะ มันก็ถูกนั่นแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเชยนะคะ มีคำอื่นอีกเยอะเลย เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง วิธีการตอบนะคะ นอกจากคำว่า I'm fine สามารถตอบได้ว่า I'm good, pretty good, pretty good ค่อนข้างดีนะคะ พี่จะชอบใช้คำนี้นะคะ I'm doing well, I'm doing well, I'm doing good หรือว่าใช้คำว่า wonderful ก็ได้นะ wonderful, fantastic หรือว่า awesome ก็ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะบอกว่าก็ไม่ได้แย่ not bad บอกไปเลย not bad แต่ว่าถ้าจะบอกว่าก็มันไม่ค่อยดีอะรู้สึกไม่ค่อยดี อารมณ์ไม่ค่อยดี I'm not very well, I'm not doing well, I'm not doing good หรือว่าจะบอกว่าเหนื่อยนิดหน่อย I'm a bit tired, I'm a bit tired หรือว่าไม่สบาย I'm a bit ill, I'm a bit ill นะคะ ไม่ได้มีคำว่า I'm fine นะคะน้องๆ ไปจำกันมานะคะ บ๊ายบาย.